อัดหรือยังวะ สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการซื้อเหรียญต่างๆ บนแอปพลิเคชัน Binance นะครับ ซื้อเหรียญต่างๆ บนสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชัน Binance นะครับผม แอปพลิเคชัน Binance ของเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้เป็น Binance Pro ก็ปรับมาเป็น Binance Pro นะครับ ก็ให้เข้าไปที่รูปมุมบนซ้ายมือครับ มันจะเป็นรูปคนนะครับ มุมบนซ้ายมือมันจะเป็นรูปคนอยู่ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็กดเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนลูกศรตรงนี้ครับ จาก Binance ให้เป็น Binance Pro ครับ ฟังก์ชันมันจะเยอะกว่า ข้อมูลมันจะเยอะกว่า เพราะว่าบางคนมันเป็น Binance Lite Binance Lite เนี่ย มันจะฟังก์ชันมันจะน้อยครับ มันจะมีอยู่แค่เนี้ย มันจะไม่เหมือน Binance Pro ให้ไปที่รูปคน ให้ไปที่รูปคน มุมบนซ้ายมือตรงนี้ มุมบนซ้ายมือเนี่ยไปที่รูปคน แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นกดตรงนี้ให้มันกลายเป็น Binance Pro แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ Binance Pro ขึ้นมา อันนี้ผมก็ P2P เข้าไปแล้วเนาะ P2P เข้าไปแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่ P2P เงินเข้ามาก็มันจะมาอยู่ใน Funding นะ เงินเราอะมันจะมาอยู่ใน Funding เราจะต้องทำการย้ายเงินจาก Funding เนี่ยไปที่ Spot ก่อน ย้ายจาก Funding อะไปที่ Spot ผมก็จะทำการซื้อ ไม่ใช่ ผมซื้อดอลลาร์ Tether ไปแล้ว ผม P2P ซื้อดอลลาร์ Tether เอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พอเรามีดอลลาร์ Tether อยู่ใน spot แล้วนะครับ กระเป๋าใหญ่นะก็คือกระเป๋า spot หลังจากนั้นเราก็จะทำการไปซื้อเหรียญที่เราต้องการซื้อ โดยการไปที่ Market ครับผม Market ไปที่ Market ข้างล่างเลยครับ ทีนี้ผมก็เลือกไปที่ Spot นะครับ เลือกไปที่ Spot แล้วก็เลือกไปที่ดอลลาร์ Tether ที่ผมมีเนาะ มันก็จะเป็นคู่เงินเนี่ยเห็นไหม เป็นคู่เงินขึ้นมาเต็มเลย ก็คือว่า BTC ทับ USDT เนี่ยก็คือซื้อตัวหน้าใช้ตัวหลังเป็นดอลลาร์ Tether เห็นไหม ตัวหลังอ่ะมันจะเป็นดอลลาร์ Tether หมดเลยเห็นไหม แล้วตัวหน้ามันจะเป็นสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีต่างๆ คือซื้อตัวหน้าเนี่ยเพราะอันนี้คือตัวหน้าจะใช้เป็นดอลลาร์ Tether ในการซื้อ แล้วฝั่งนี้มันก็จะบอกว่านี้บวกกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเท่าไหร่อะไรไง แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น last price จะเป็นราคาล่าสุดครับ ก็อย่างเช่นราคา BTC ตอนนี้อยู่ที่ 26,000 ดอลลาร์ มันกี่บาทวะน่ะ คูณต้องไปคูณ 33 อ่ะ ทีนี้ผมจะซื้อ Bitcoin เนาะ ผมจะซื้อ BTC ผมจะซื้อ Bitcoin ผมก็กดเข้าไปที่ตรงนี้แค่นี้ อันนี้มันก็จะเป็นคู่มือการสอน โอเค กดเข้ามาแล้ว มันก็จะมี time frame บอก อันนี้จะเป็น time frame ถ้าเป็น time frame day ก็จะอยู่ที่ 1 วันต่อ 1 แท่ง แท่งเทียนใช่ไหม time อันนี้มันจะเป็น time frame ก็จะประมาณว่า volume การซื้อขายใน 1 วันน่ะ มันซื้อเยอะหรือขายเยอะ ถ้าซื้อเยอะมันก็จะเป็นแท่งเขียวอะส่วนมากซะส่วนใหญ่ถ้าซื้อน้อยมันก็จะเป็นแท่งแดง ราคามันลงหรือมันขึ้นก็ดูตามแท่งเทียนตามกราฟเอา ทีนี้ผมก็จะซื้อ อันนี้ก็จะเป็นคู่ BTC ทับดอลลาร์เทเธอร์ อันนี้จะเป็นคู่เงิน อันนี้มันจะเป็นราคาล่าสุดราคาล่าสุด ทีนี้ผมจะซื้อก็ทำการกด buy ข้างล่างเนี่ยครับ ทำการกด buy ข้างล่างนี้ มันก็จะพามาหน้านี้และหน้าที่เราคุ้นเคย เราก็จะทำการ buy นะครับ buy ถ้าเราเป็นฝั่งซื้อเนี่ย เราจะต้อง เดี๋ยวนะ เราเป็นฝั่งซื้อเราต้องมองฝั่งที่เป็นแดง ไอคนที่มันอยู่เบอร์หนึ่งเนี่ย เบอร์เนี้ยมันจะเป็นคนที่ขายให้เราอะถูกที่สุดละ ถ้าเราเป็นเขียว เราเป็น buy ให้เรามองหาเบอร์หนึ่งฝั่งขาย คนนี้จะเป็นคนที่ขายให้เราถูกที่สุด แต่ถ้าเราเป็น sell ให้เรามองหาคนที่เป็นเขียวเบอร์หนึ่ง มันจะขายให้เราในราคาสูงที่สุด มันจะรับซื้อเราในราคาสูงที่สุด โอเค อันนี้ผมเป็นเขียวนะ ผมต้องการซื้อ ผมเป็น buy ผมก็ต้องมองไอ้คนนี้ที่เป็นเบอร์หนึ่ง last price ก็จะเป็น rate ราคานี้ ตรงนี้มันจะเป็น rate ราคาเราสามารถกำหนดเองได้ แล้วก็เราจะซื้อจำนวนเท่าไหร่ของเงินทุนเรา ถ้าเราซื้อหมดเลยคือ 100% นะฮะ limit เนี่ย limit คือเราสามารถกำหนดราคาเองได้ แต่ถ้ามันเป็นไอเนี่ย market ถ้าเรากดตรงเนี้ยเป็น market เนี่ย มันจะไม่สามารถกำหนดราคาได้ ก็คือเราจะเอาเท่าไหร่ สมมุติเรามีอยู่ 200 ดอลลาร์ใช่ไหมเนี่ย ผมมีอยู่ 200 เหรียญ ผมจะซื้อสัก 50 เหรียญอย่างเงี้ย มันก็จะกำหนดราคาไม่ได้ คือไอ้ราคา Bitcoin ตรงเนี้ย มันจะไม่สามารถกำหนดราคาได้ ก็คือมันตลาดอะ ถ้าเรากดเป็น market เนี่ย มันจะซื้อให้เลย ณ ราคาตลาดนั้นๆเลย แต่ถ้าเรากดมันเป็น limit เราปรับมาเป็น limit เราปรับมาเป็น limit เนี่ย เราจะสามารถ ซื้อได้ ปรับมาเป็น limit ปุ๊บ เราจะสามารถกำหนดราคาตรงนี้ได้ อันนี้ผม ไม่เรื่องมาก ผมก็เปลี่ยนเป็น Market แล้วกัน ก็คือซื้อเลย ผมมีเงินอยู่ 220 US ผมก็ซื้อสัก 25% ได้ไหม 25% ก็ซื้อประมาณ 55 US แล้วพอเราเปลี่ยนเป็น Market เนี่ย เราจะไม่สามารถกำหนดราคาได้ มันก็จะทำการซื้อให้เลยนะราคานั้นๆ อันนี้ limit อันนี้ limit สมมุติผมจะเอาสัก 25 US เอาสัก 25% นี่เนาะ เอาสัก 25% แล้วอันนี้ก็จะเป็นกำหนดราคาผมจะเอาสักตอน Bitcoin ตัวละ 10,000 เหรียญ นี่เนาะ นี่ อันนี้ผมก็กำหนดราคาไปตอน Bitcoin ตกมาเหลือ 10,000 เหรียญ ซึ่งถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ แต่มันจะไปเป็นออเดอร์ เดี๋ยวกดให้ดู กดปุ๊บ นี่ มันจะไปเป็นออเดอร์ค้างอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันจะไปเป็นออเดอร์ ถามว่าทำไมมันเป็นออเดอร์ เพราะราคามันยังไม่ match ราคามันยังไม่ match ก็คือราคาตอนนี้มันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย อยู่ที่ 26,000 อ่ะ แล้วเราไปตั้งซื้อไว้ตอน 10,000 อ่ะ มันก็เลยเป็นออเดอร์ เป็นคำสั่งซื้อที่ถูกสั่งซื้อทิ้งไว้ แต่เงินเราหายไปแล้วนะ นี่นะเงินเราหายไปแล้ว แล้วก็มันกลายเป็นคำสั่งซื้ออยู่นี่ละ นี่ ซื้อตอน 10,000 ซื้อตอนราคา Bitcoin 10,000 เหรียญ ใช้เงินทั้งหมด 55 US มันสามารถกด 2 ปุ่มเนาะ คือ 1 แก้ไขเนี่ย รูปดินสอ 2 cancel อันนี้ผมก็จะ cancel นี่แล้วเงินแล้วกลับมาละ ประมาณนี้ สมมุติ อันเนี้ยผมมีเงินอยู่ 220 US เนาะ ผมเลือกเป็น limit ใช่ไหม กำหนดราคาเองได้ ผมก็สมมุติปรับมาเหลือตอนราคา Bitcoin 500 เหรียญก็คือ 15,000 ใช่ไหม 500 เหรียญก็คือ 15,000 ผมจะซื้อสัก 75% 75% ก็คือ 165 US ตอนราคา Bitcoin 500 เหรียญ อันนี้คือโหมด limit ไง ก็จะได้ Bitcoin ทั้งหมดเท่านี้ ก็กดซื้อไป มันไม่ได้เว้ย มันต่ำเกินนะ มันต่ำ ห้ามเกิดต่ำกว่า 5,000 งั้น 5,500 อ่ะฮะ 5,500 ซื้อ 75% โอเค นี่มันก็จะไปเป็นออเดอร์ ก็คือเงินเราก็จะหายไปแล้ว แล้วมันก็จะไปเป็นออเดอร์คำสั่งซื้อตรงนี้ ก็คือซื้อ Bitcoin ตอน 5,500 เหรียญ ซึ่งรอไปอีกเป็นชาติ ไม่กลับมาหรอกราคา 5,500 ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นวิธีตั้งออเดอร์ซื้อขายล่วงหน้า แล้วก็ความต่างระหว่าง Limit กับ Market Limit ก็คือเราสามารถกำหนดราคาเองได้ กำหนดราคาเองได้ ส่วน Market เนี่ย Market ก็คือตลาด ตลาดก็คือซื้อเลยอย่างนั้นเลย ว่างั้นเถอะ ส่วน Stop Limit Stop Limit กับ Take Profit เนี่ย มันจะเหมือนเทรด Forex อ่ะ มันจะประมาณว่าตั้งไว้ตั้งซื้อตอน 9 ถ้ามันไปถึง 10 ก็ให้ซื้ออะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะ Take Profit Take Profit กัน Take Profit คือขึ้นไปแล้วกันราคากลับลงมา แล้วให้ทำการตัด มันจะเหมือน Forex อะผมไม่พูดแล้วกัน ไอ้ Take Profit กับ Stop Limit เนี่ย Stop Loss เนี่ย มันจะอยู่ใน Forex เดี๋ยวเอาเป็นแค่เรื่องนี้เอาแค่ Market กับ Limit แล้วกัน เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะกด cancel นะครับ กด cancel ยกเลิกไป โอเค อันนี้ผมจะซื้อจริงนะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Market เปลี่ยนเป็น Market ตรงนี้ แล้วก็จะซื้อแค่ 25% กด buy ซื้อเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือซื้อไปแล้ว มันดูประวัติยังไงว่าไม่ใช้นานแล้วลืมหมดแล้ว ประวัติการ trading อ๋อ นี่ครับ ผมก็ทำการซื้อไปแล้วเนาะ เงินผมหายไปแล้ว ทีนี้ดูประวัติการซื้อยังไง กดมาที่กระดาษตรงนี้เนี่ย ไอ้กระดาษตรงเนี้ย มันจะมีกระดาษอยู่ กดมาที่กระดาษตรงนี้ครับ อันนี้เงินหายไปแล้วนะ เมื่อกี้ซื้อ BTC ไปแล้ว ใช้ดอลลาร์เทเธอร์ ใช้ดอลลาร์เทเธอร์ ก็คือคู่เนี้ย ซื้อ BTC ใช้ดอลลาร์เทเธอร์ พอกดเข้าไปตรงกระดาษปุ๊บ ให้เรากดไปที่คำว่า Trade History มันก็จะมีบอกเลย เนี่ย มันก็จะมีบอกว่า อันเนี้ยซื้อตอนราคา 26,000 US แล้วก็ได้ BTC มาทั้งหมด ได้ BTC มาทั้งหมดเท่านี้ แล้วก็อันนี้โดนค่าธรรมเนียมเนี่ย เอาค่าธรรมเนียมมันคิดเป็น Bitcoin เหรอวะ อันเนี้ยมันจะเป็นวันที่เป็นวันที่ ซื้อตอนราคาเท่านี้ เวลาขายห้ามขายต่ำกว่าราคาซื้อนะ คือเราซื้อตอนราคาเท่านี้ เวลาขายห้ามขายต่ำกว่านี้ ไม่งั้นมันขาดทุนไง เพราะเราต้องซื้อถูกขายแพง ถ้าไปขายต่ำกว่า 2,600 นี่คือขายขาดทุนอะซื้อแพงขายถูก เราต้องซื้อ 2,600 แล้วไปขายประมาณ 40,000 เหรียญอย่างนั้นน่ะ หรือ 100,000 เหรียญตอน Bitcoin Halving ปี 2025 งั้นน่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเงินทุนที่เราจ่ายไปประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้ผมจะเปลี่ยนคู่เงินเนาะ เปลี่ยนคู่เงินเราก็กด back กลับไป เราก็กดไปที่รูปตรงนี้ครับเนี่ย ไอ้รูปตรงนี้มันกดได้ ก็จะเปลี่ยนคู่ ทีนี้ก็เลือกเป็นดอลลาร์เทเธอร์ แล้วก็เมื่อกี้ซื้อ BTC ไปแล้ว กูจะซื้ออะไรอีกวะ ETH ETH ทีนี้ก็จะเป็น ETH นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ ETH ETH ทับ USDT เรากดเข้าไป ทีนี้มันก็เปลี่ยนคู่ละ มาเป็น ETH ทับ USDT ครับผม ทีนี้ผมก็จะทำการซื้อ Ethereum ไว้เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เป็น Market ก็คือซื้อเลย เพราะว่าผม DCA ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ก็ซื้อ Ethereum ไว้ 50% นี่เนาะ เงินผมมีเท่านี้ ผมซื้อไว้ 50% มันก็จะใช้เงินประมาณ 82 เหรียญ Market ก็คือไม่ต้องกำหนดราคาก็คือซื้อเลย ก็ทำการกด buy ได้เลย โอเค เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ เงินหายไปละ ทีนี้ให้เราไปดูที่กระดาษตรงนี้นี่ แล้วก็ให้เรากดไปที่ Trade History มันก็จะมีบอกว่าเนี่ย รายละเอียดการซื้อเนี่ย ว่าซื้อตอนราคาเท่าไหร่ 1,700 เหรียญ ก็ประมาณ 30,000 40,000 40,000 50,000 กว่าบาท น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ได้ ET ไอ้ฟรีตรงนี้เนี่ย มันคือค่าธรรมเนียมนะ อันนี้คือค่าธรรมเนียมที่โดนไป แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือจำนวน Ethereum ที่เราได้มา แล้วก็เราจ่ายไปทั้งหมดอะเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ เนี่ยคือจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ ทุนที่เราจ่าย เวลาขายเราก็ห้ามขายต่ำกว่าเรทนี้โดยเด็ดขาด แล้วก็สำหรับ Ethereum ก้อนนี้นะ ก้อนนี้ 0.0476 เนี่ย โอเค ทีนี้ซื้ออะไรอีกวะ ก็ กดเข้าไปที่ตรงนี้ เปลี่ยนคู่เงิน เป็นBNB ก็จะเป็น BNB ทับ USDT นี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิม อันนี้ผมจะซื้อ 50% 50% เป็น Market เราไม่ต้องกำหนดราคา ซื้อณราคาตลาดมันอยู่ที่ 200 เหรียญ โอ้ 6,000 กว่าบาทแล้ววะ แล้วก็ตอนนั้น Binance มันเท่าไหร่วะ 2,000 เอ้ยไม่ใช่ 241 เหรียญประมาณ 6,000 7,000 กว่าบาท ตอนนั้น Binance มันขึ้นไป 20,000 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นนะ ผมก็จะทำการซื้อ Binance ซื้อเก็บไว้ โอเค นี่ครับ เงินก็หายไปละ แล้วก็กดไปดูที่ตรงนี้ได้ ไปดูประวัติเนาะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่อดเก็บไม่ได้ BCH Bitcoin Cash โอเค ก็ Market ครับ อันนี้ผมก็จะซื้อหมดเลยนะ ก็ใส่ไปเลย 100% ก็คือหมดเลย นี่เนาะ กด 100% ก็คือหมดเลยของเงินทุนที่เรามี แล้วก็เป็น Market เราไม่ต้องกำหนดราคาเนาะ ก็คือว่ามันซื้อเลยนะราคาตลาดนั้นๆ ตอนนี้ Bitcoin Cash อยู่ที่ 100 เหรียญกว่า มันเคยขึ้นไป 20,000 30,000 อะตอนนี้ผมพยายามเก็บซื้อเก็บไว้ได้เยอะที่สุด เพราะว่า Bitcoin จะ halving ในปี 2024 กับ 2028 ซึ่งราคามันจะสูงกว่าเดิม ตอนนั้นจะเป็นเวลาเทขาย ตอนนี้เป็นเวลาของถูก ถูกยิ่งถูกยิ่งดี ก็กด buy แล้วก็อันนี้ก็จะไปดูประวัติเนาะ ก็เงินหมดตูดแล้ว ไปดูประวัติที่ตัวหนังสือตรงนี้นี่ ไอ้กระดาษ มันจะมีแผ่นกระดาษตรงนี้ เราก็จะไปดูประวัติการซื้อ ก็ย้ำอีกรอบนึงนะครับ Market คือซื้อเลยขายเลยณราคาตลาดนั้นๆ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Limit เนี่ย เราสามารถกำหนดราคาเองได้ สักกำหนดราคาเองได้ เงินทุนจะซื้อเท่าไหร่ก็กำหนดเอาเองประมาณนั้น จะซื้อเท่าไหร่ เรามีเงินอยู่100เหรียญ จะซื้อ50เหรียญ เราก็ใส่ไป50เหรียญ แล้วก็อันนี้กำหนดราคาว่าจะซื้อเท่าไหร่ โอเค ทีนี้ก็ไปดูประวัติ ประวัติก็อยู่ในนี้ ประวัติการเทรด ประวัติการเทรดอยู่ในนี้ Trade History กดไปที่เหตุ Trade History ก็จะมีประวัติบอกไว้อยู่ ว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง อันนี้ก็จะเป็นราคา อันนี้เป็นจำนวนที่ได้ อันนี้เป็นค่าธรรมเนียม อันนี้เป็นเงินทุนที่เราจ่ายไป ทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ พร้อมกับวันที่ โอเค อันนี้ก็ จะเป็นจำนวนเหรียญที่เราได้มา อันนี้เป็นเรทที่เราเข้าซื้อ ห้ามขายต่ำกว่าเรทนี้ ประมาณนั้น โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว คลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ